จิ๋วหลิว จิ๋วหลิว
พรุ่งนี้จิ๋วหลิวไม่ได้มาแล้ว
วันสุดท้ายแล้วเหรอ
เอออีกนานเลยอีกเดือนหนึ่งเลย
ทำไมมันหูพับอ่ะ
ไม่ได้พับนะ กินฮอทดอกไหม
ไม่เอาครับ
จริงเหรอ
ให้มันกินดีครับ
ไม่เอาไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้
นี่มันท้องอืดเหรอ
อืม
จิ๋วหลิวเฮ้ย
เขาไปไหนกันหมดแล้วเขากลับหมดแล้วเหรอ
บัวขาวกับซันเดย์มา
อืม
ตัดผมมาเหรอเนี่ย ใครล่วงมีเด็กคนเสื้อชมพูมีเด็กเสื้อชมพูคนหนึ่งอะ ลุล้มจักรยานล้ม
ทำไม อ๋อ
เราก็เลยเราก็เลยตะโกนเลย
เขาแข่งอะไรก็ไม่รู้เขาซ้อม
เขาซ้อมอะไรก็ไม่รู้
น่ะเขาซ้อมกีฬาไอ้นี้แหละขาเดียว
ขาเดียว ขาเดียว
เดี๋ยวจิ๋วหลิวไม่มาอีกเป็นเดือนนะคิดถึงจิ๋วหลิวเปล่า
คิดถึง
อืม เดี๋ยวค่อยมาใหม่เดือนหน้า
เดือนกรกฎาคม
วันที่ยี่สิบ
ที่ยี่สิบกรกฎาคมเหรอ
ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
พี่ไปทำงาน
จิ๋ว
ไม่มีคนพาจิ๋วหลิวมา
จิ๋วหลิวไม่มา
จิ๋วหลิวไม่มา ให้เราเลี้ยงจิ๋วหลิวด้วยไหมจะได้พาจิ๋วหลิวมาทุกวันอะ
ไม่เอาครับ
ทำไมอะ
ก็อยากให้หนาเลี้ยงเองอะครับ
ทำไมอะ
ก็ผมก็ผมอยากพอก่อนนะครับ
พอก่อนพอก่อนยังไง
ก็ผมเลิกเลี้ยงมันก่อนนะ
จริงเหรอ
ผมเลี้ยงมันไม่เป็นครับ
อ๋อเลี้ยงไม่เป็น
แต่ฝึกมันเป็น
ฝึกยังไง
ก็ฝึกให้มันว่าดี
อ๋อจริงเหรอฝึกได้เหรอ
ครับ
เอาจิ๋วหลิวไปฝึกมั่งดิได้ไหม
อืมก็ได้
จริงเหรอ
จริงครับ
เออเอากลับบ้านเลยงั้นน่ะได้ไหม
เฮ้ยขี้หู
<laughs> ฮะ
ขี้หูมัน
ไม่มี อย่าไปแคะมันเดี๋ยวมันเจ็บ
ทำไม
เดี๋ยวมันเจ็บ
มันจะเจ็บ
เหมือนเราแคะหูเองเจ็บ
<laughs> ตลกอ่ะ
เดี๋ยวจิ๋วหลิวนั่งรถก่อนเดี๋ยวเอารถเข็นออกมาก่อน
รถเข็นอันไหน
อยู่หลังรถ
จิ๋วหลิวขึ้นรถเข็นไหม
เออจิ๋วหลิวเขาจะเป็นคุณยายนั่งสบายแล้วเขาจะไม่เดินแล้วอุ้ยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุด
ปล่อยสาย
เดี๋ยวรถทับ
รถทับ
มาจิ๋วมาลูกเร็ว
ทับรถ รถทับ ไปจิ๋วหลิวไปเอารถเข็นกัน
มีหมาดำตรงนู้นฟันเหยินเลยเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม เคยไหม
ไม่เคยเห็น
จริงเหรอ
อ้าวแล้วแล้วรถอยู่คุณอยู่ไหนอะครับ
เนี่ยอยู่นี่เนี่ย
เนี่ย
อืม
เดินมาเรื่อยๆทำไมจิ๋วหลิวเดินได้แค่เนี้ย
จิ๋วหลิวเดินตั้งนานแล้ว
แล้วไม่เอารถเข็นล่ะครับ
ก็เนี่ยจิ๋วหลิวไม่ยอมไปเนี่ย
จิ๋วหลิว ก็พาก็ดึงมันไปขึ้นรถเข็นดิ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเผื่อมันฉี่
ยายจิ๋วหลิว
เออยายจิ๋วหลิว
เฮ้ยยายจิ๋วหลิว
หนุนพ่อมาแล้ว บอกให้เอาจุหลิวไปเลี้ยงบ้านน่ะ นู่นพ่อมองว่า เอาจุหลิวกลับบ้านไปได้ไหม อุ้ย มาร้องเหรอ
เอ้ยมันร้อง
อย่าไปแกล้งมันนะ
ก็ได้ ตลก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 
ทำอะไรมันทำไม นู่นพ่อไปแล้ว